ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการใช้ตัว Flash Fill ในการตัดข้อมูลหรือการเพิ่มข้อมูลใช้ยังไงมาดูกันเลยค่ะ สมมุติว่านะคะเรามีข้อมูลแบบนี้ แล้วเราต้องการที่จะตัดเอาข้อมูลแค่บางส่วนมาใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เลย สมมุติหนิงจะเอาตัวหนังสือที่เป็นตัวใหญ่ 3 ตัวแรกนะหนิงก็จะใช้วิธีการก็คือพิมพ์เลยนะคะ ก็คือ A B C แบบนี้นะคะ บนแถวแรกนะ บนเซลล์แรก แล้วก็พิมพ์ C C เห็นไหม พอคลิกปุ๊บนะคะ ตัวเนี้ย Excel อ่ะมันจะจำ format ที่เราเลือกว่า อ๋อ โอเค แถวต่อๆไปอ่ะ มันบอกเราว่าเราน่าจะเลือกแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็นตัวสีจางๆมาให้ ถ้าเราต้องการข้อมูลแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถ enter ได้เลย ปุ๊บ นี่ เห็นไหม เร็วมากนะคะ บางทีเรามีข้อมูลเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เลยนะอ่ะสมมุติว่าถ้าบางเครื่องนะคะ หรือของบางท่านนะคะ ของบางคน มันอาจจะไม่ได้ขึ้นให้ สมมุตินะ พิมพ์ A B C นะ C C D แล้วมันไม่ได้มีตัวแบบจางๆขึ้นให้อะพิมพ์เสร็จแล้วมันเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันนะ พิมพ์ 2 คอลัมน์หรือ 2 แถวนะคะ พิมพ์ 2 แถว 2 เซลล์เนี่ย ให้มันเหมือนกันนะ จากนั้นวิธีการคลุมข้อมูลนะ มาที่เส้นตรงนี้เห็นไหม เอาเมาส์มาวางให้มันเป็นตัวสี่เหลี่ยม จากนั้นคลิกขวา ลากข้อมูลลงมา เห็นตรงนี้ไหมคะ มันจะบอกว่า Flash Fill เราคลิกทีหนึ่งปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะทำเลียนแบบข้อมูลข้างบนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะอ่ะสมมุติว่าไม่เอาแล้วตรงนี้อยากได้ตัวเลขดีกว่า สมมุตินะอยากได้ตัวเลขก็คือ 4 5 6 8 9 1 นะคะ อันนี้คือในช่องแรกเนาะช่องที่ 2 คืออะไร 1 4 5 เห็นไหม Excel มันจะจำนะคะ มันจะจำว่าเฮ้ยเราน่าจะเอาแพลตฟอร์มที่ใกล้ๆกันนะคะ โดยที่มันจะดูจากข้อมูลของเรา ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรามองเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออ นี่คือสิ่งที่เราต้องการแหละ ข้อมูลแบบนี้คือฉันต้องการเลย สามารถ enter แบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถ enter แบบนี้ออกไปได้เลย หรืออย่างที่บอกนะคะ ถ้าของบางท่านมันไม่ขึ้นมาให้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ 2 เซลล์แบบนี้ให้มันเหมือนกัน จากนั้นคลุมข้อมูล เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะคะ เอาวางไว้ก่อนให้มันเป็นเครื่องหมายบวกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วคลิกขวานะคะ ดึงลงมาข้างล่าง ปล่อย ตรงนี้มันจะบอกว่า Flash Fill นะคะ เราก็คลิกไปทีหนึ่งนี่ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะ อันนี้คือวิธีการนะคะในการใช้ Flash Fill ในการตัดเอาข้อมูลบางส่วนนะคะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่เอาออกมาใช้งานนะอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเข้าไปล่ะทำยังไง สมมุติรหัสสินค้ามันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วข้างหลังตรงเนี้ยเราต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปเป็นอย่างเช่น เราต้องการที่จะเพิ่มปีรหัสสินค้าตัวเนี้ยเข้าไปว่าตัวนี้คืออัปเดตล่าสุดของปีนี้ เราต้องการที่จะใส่แบบเป็นอะไรดี เป็น underscore 2024 สมมุติแบบนี้นะคะ วิธีการนะวิธีการเราสามารถใช้ Flash Fill เข้ามาช่วยได้เนาะอ่ะสมมุตินะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ อย่างที่บอกเราก็พิมพ์ A B C นะคะ 4 5 6 8 9 1 A A C แบบนี้ ถูกไหม อันนี้คืออันแรก จากนั้นใส่ underscore 2024 เข้าไป อันที่สองว่าง ใส่ underscore เห็นไหมคะ นี่ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วว่า สิ่งที่เธอต้องการคือแบบนี้ใช่ไหม มันจะถามเราประมาณนี้นะคะ ถ้ามันพูดได้เนาะ เราก็จะบอกว่า โอเค ประมาณนี้แหละ ฉันจะเอาแบบนี้เลย แล้วกดโอเค นี่ มันก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะ หรือเหมือนเดิมค่ะ ถ้าของใครที่มันไม่ขึ้น เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้เป็น 2 ช่องจากนั้นคลุมนะคะ ไปตรงนี้ที่เดิมนะคะ คลิกขวาลากลงมา แล้วก็เลือก Flash Fill ซะแบบนี้นะ อันนี้คือวิธีการนะ หรืออ่ะให้ดูแบบนี้ ถ้าของใครที่แบบไม่สะดวกในการคลิกลากลากแบบนี้นะคะ เราไปดูว่าเราใช้ Flash Fill ตรงไหนได้บ้างอีกนะ ก็คือไปที่ Data เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย เห็นไหมมี Flash Fill อยู่ตรงนี้เหมือนกัน วิธีการก็คือแบบนี้ค่ะ คลุมข้อมูลทั้งหมดซะแล้วกด Flash Fill ปุ๊บ นี่ เห็นไหมได้เหมือนกันนะ ใช้วิธีในการตัดข้อมูลก็ได้นะ สมมุติว่าใส่อ่ะ A B C แบบนี้นะคะ แล้วก็ C C D แบบนี้นะ คือคลุมข้อมูลแบบนี้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไปคลิกทีหนึ่งที่ Flash Fill ปุ๊บ นี่ เห็นไหมได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น Flash Fill มีให้ใช้ได้อยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือวิธีการคลุมข้อมูลแล้วก็คลิกเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือจะใช้ตรง Data แล้วก็เป็น Flash Fill ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ